ใช้มานานขึ้นราก็เป็นเรื่องธรรมดาปะ
นี่แม่ค้าทำไมไม่เปลี่ยนล่ะครับ ลูกค้าซื้อไปกินท้องจะเสียหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นคนไหนว่าท้องเสียนะพี่ก็ขายแบบนี้มานานละ
ก็แสดงว่าแม่ค้าขายมานาน แม่ค้าก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยสักครั้งเลยสิครับ
อ้าวสวัสดีค่ะรับกี่ชิ้นเลยคะนี่ค่ะกล่องแล้วก็ที่คีบ
ครับผม
อยากได้ชิ้นไหนหยิบได้เลยนะคะทำสดใหม่ทุกวันค่ะ
ครับผม
โอ้ยน้องคะร้านพี่มีคนละครึ่งนะสแกนได้เพียงแต่ว่าฝนมันตกมันเปียกพี่ก็เลยไม่ได้ติดใหม่อ่ะ
ครับผม
เนี่ยหน้าปวดก็อร่อยนะอร่อยมากทุกชิ้นเลยจ้า
ครับ นี่ครับ
โอ้ยน้องหกชิ้นเหรอซื้อไปสิบชิ้นไหมล่ะซื้อสิบแถมหนึ่งชิ้นเลยนะ
เอาแค่หกชิ้นเนี่ยแหละครับ
งั้นก็ได้จ้ะหกชิ้นก็หกชิ้น
เออไม่ไม่ต้องใส่ถุงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกินเลย
อ่ะนี่จ้ะสามสิบบาทน้อง
เดี๋ยวนะครับแม่ค้าทำไมที่ม้วนมันขึ้นราแบบนี้ล่ะครับ
น้องก็ถามแปลกใช้มานานขึ้นราก็เป็นเรื่องธรรมดาปะ
นี่แม่ค้าทำไมไม่เปลี่ยนล่ะครับ ลูกค้าซื้อไปกินท้องจะเสียหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นคนไหนว่าท้องเสียนะพี่ก็ขายแบบนี้มานานละ
ก็แสดงว่าแม่ค้าขายมานาน แม่ค้าก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยสักครั้งเลยสิครับ
ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยอะน้องมันก็ยังใช้ได้อยู่อีกอย่างพี่ก็แค่พันที่ข้างนอกรีบพันตัวซูชิข้างในซะหน่อย
เป็นแม่ค้าก็ต้องรักษาความสะอาดหน่อยไหมครับ
ไม่สะอาดตรงไหนน้องก็แค่แผ่นม้วนซูชิขึ้นรานิดหน่อยเอง
แม่ค้าก็พูดได้นะ แค่แผ่นม้วนขึ้นราเอง
มันก็จริงนี่ขึ้นรานิดหน่อยลูกค้าพี่อะซื้อตั้งหลายคนยังไม่เห็นพูดอะไรเลยน้องนี่เรื่องมากเนาะ
งั้นผมขอถ่ายรูปไว้หน่อยนะครับ คนอื่นก็ได้ไม่ต้องมากินซูชิขึ้นราแบบนี้อีก
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้นะถ้าถ่ายเนี่ยน้องกำลังละเมิดสิทธิส่วนบุคคลพี่อยู่
ได้ งั้นผมขอเงินคืนด้วยครับ ผมไม่เอาแล้วซูชิอ่ะ
ไม่เอาได้ไงเลือกไปแล้วข้างหน้าก็เละหมดละนี่แหละคือแค่เงินทอนเอาไปได้ของเราออกไปซะ
เป็นแม่ค้าสกปรกแล้ว ยังเป็นแม่ค้าขี้โกงอยู่เลยเนี่ย
โกงตรงไหนน้องน้องก็ได้ของแล้วนี่แบบนี้เขาไม่เรียกว่าโกงหรอกนะ
เดี๋ยวผมโพสต์ประจานแม่ค้าแน่นอน เตรียมหาที่ขายใหม่ได้เลย
เออโพสเลยค่ะลูกค้าฉันเยอะไม่กลัวหรอกเขาก็ไม่เชื่อเด็กเมื่อวันซืนอย่างแกหรอกสวัสดีค่ะรับกี่ชิ้นดีคะ
เอาสิบชิ้นครับแม่ค้า
โอ้ดีเลยค่ะนี่ค่ะกล่องใหญ่หมดใช้กล่องเล็กสองกล่องแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ตักไปสิบเอ็ดชิ้นได้เลยค่ะเพราะว่าซื้อสิบแถมหนึ่ง
อ๋อนี่ครับกล่องนี้ได้แล้วครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะกล่องที่สอง
อ๋อนี่ครับได้แล้ว
เอ่อ วาซาบิเอาไหมคะ
เอาครับของชอบเลยครับ
เพิ่มไปนะคะ
ครับผม
นี่ค่ะห้าสิบบาทค่ะ
นี่ครับห้าสิบบาท
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้ว่างๆก็มาอุดหนุนได้นะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ เอาอะไรไหมคะ เลือกได้ค่ะ นี่ค่ะ สี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ได้แบงค์ยี่สิบ ยี่สิบ ได้แล้วค่ะ แปดสิบบาทค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้ย แผ่นม้วนขึ้นราไม่ใช่ปัญหา เห็นไหม ยังขายได้ ขายหมดเลยด้วยซ้ำ เด็กเมื่อวันซืนเอ้ย ไม่รู้เรื่องอะไร นี่ค่ะ เอากี่ชิ้นดีคะ คีบได้เลยนะคะ
เออแม่ค้าทำไมแผ่นม้วนซูชิมันสกปรกขนาดนั้นน่ะ
สกปรกตรงไหน เนี่ยถือว่าไม่สกปรกแล้วนะ
ไอ้ที่เขาโพสต์ว่าร้านสกปรกนี่เป็นร้านนี้เองเหรอครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านนี้ ร้านไหนก็ไม่รู้ แล้วอย่างโพสอะไรกันฉันไม่เห็นเลย
ไม่ใช่ตรงไหนดูหลักฐานเต็มๆแบบเนี้ยโหเมื่อวานผมซื้อไปกินหมดเกลี้ยงเลยแหวะไม่กล้ากินแล้ว
พูดเวอร์เกินไม่จะสกปรกเลย สะอาดออก อีกอย่างนะ ฉันก็ใช้อย่างเงี้ย ไม่เห็นลูกค้าคนไหนบ่นเลย เรื่องเยอะ ไม่มีตังค์ซื้อเลยสิ อ้าวหนู ซูชิไหมเนี่ยอร่อยเต็มคำทุกอันเลยนะ
หนูไม่เอาค่ะ แม่บอกว่าร้านนี้มันสกปรก
เด็กคนนี้เนี่ย ไม่ซื้อเดินผ่านหน้าร้านฉันทำไมเด็กบ้าเอ้ยสกปรกตรงไหนไม่สกปรกเลย ซูชิจ้า ซูชิห้าบาทนะจ๊ะ โอ้ย วันนี้ลูกค้าหายหัวไปไหนหมดแล้วเนี่ย หรือว่าเป็นพวกเราเมื่อเช้าก้าวเท้าออกจากบ้านผิดข้าง ข้างไหนวะ
ไม่ผิดหรอกครับ คนเห็นแม่ค้าทำสกปรกก็แค่ไม่มาซื้อเท่านั้นเอง
อ๋อ นี่น้องใช่ไหมที่เมื่อวานบอกจะโพสต์นี่โพสต์ประจานร้านพี่เหรอ พี่นุ๊กแค่ขู่นะเนี่ยทำจริงเหรอ
ผมก็ไม่ได้บอกพี่หนีว่าผมแค่ขู่พี่อย่างเดียว
งั้นรับผิดชอบเลยโพสต์ไปแล้วก็จ่ายค่าเสียหายค่าซูชิทั้งหมดเลยวันเนี้ยพี่ทำยังไม่มีใครซื้อสักชิ้นเลยเนี่ย
ผมไม่จ่าย มันก็สมควรแล้วเนี่ยครับ ดูสิครับ แม่ค้าทำสกปรกแบบเนี้ย คงไม่มีใครอยากมาซื้อหรอก แม่ค้าลองคิดกลับกันดูนะครับ ถ้าแม่ค้าไปซื้อร้านอื่นที่เขาทำสกปรกแม่ค้าจะกินหรือเปล่าครับ
เออ
เชื่อเถอะแม่ค้าก็ไม่กินหรอกครับ
มันก็จริงนั่นแหละ ก็ไม่อยากกินของสกปรกหรอกเนาะ
แผ่นม้วนเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมาก เปลี่ยนเลยครับ ลูกค้ามาซื้อก็ได้มั่นใจว่ากินไปแล้วสะอาด และไม่ต้องกลัวว่าจะท้องเสียหรือเปล่า
อืม พี่ก็คงต้องเปลี่ยนนั่นแหละ เผื่อจะได้กลับมาขายดีเหมือนเดิม ถ้ายังขายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ รับรองไม่มีเงินลงทุนแน่ แต่แต่น้องต้องช่วยพี่ลบโพสต์ด้วยนะ
ถ้าพี่สัญญาว่าพี่จะเปลี่ยนแปลง ผมก็จะลบโพสต์ให้พี่ แล้วผมก็จะเชิญชวน แล้วก็แนะนำลูกค้าให้มาซื้อซูชิร้านพี่เยอะ
ยังไงก็ขอบใจน้องมากนะ พี่เปลี่ยนแปลงแน่นอนจ้ะ ขอบใจน้องที่ยังช่วยแม่ค้าอย่างพี่อะ
ๆลำพังผมแค่โพสต์มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอกครับพี่ แต่พี่ต้องรักษาความสะอาดในร้านพี่ด้วยนะครับ
จ้ะ พี่จะรักษาความสะอาด ในร้านให้ดี พี่มัวแต่ประหยัดไม่ถูกที่ ไม่ถูกของ คิดว่ามันใช้ได้ พี่ก็เลยใช้ โดยที่ไม่คำนึงถึงใจลูกค้าที่มาซื้อของร้านพี่อ่ะ
ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงมันยังไม่สายไปหรอกนะครับพี่ อย่าหาว่าผมสอน พี่คิดอย่างนี้นะครับ พี่ซื้อแผ่นม้วนเนี่ยราคาไม่ถึงร้อย พี่ได้ทั้งเงินและลูกค้าที่มากขึ้น ผมว่ามันคุ้มนะครับ พี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแผ่นม้วนเนี่ยทุกวันหรอก
เออ มันก็จริง ทำไมพี่ไม่คิดอย่างน้องตั้งแต่แรกวะเนี่ย <laughs> ยังไงพี่จะรีบเปลี่ยนแล้วกันเนาะ งั้นซูชิของวันเนี้ยพี่ก็ต้องทิ้งหมด แล้วคงต้องเริ่มใหม่พรุ่งนี้อ่ะ
ดีแล้วครับ ผมขอให้พี่ขายดีแล้วก็ลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะครับ
จ้าขอบใจน้องและต้องขอโทษน้องด้วยนะ
ครับผมงั้นผมไปก่อนนะครับ
จ้า เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายก็อย่างนี้เลยเนาะ เฮ้ยไม่น่าเลยเรา ทิ้งก็ทิ้งวะ ทำไมไม่คิดได้น้องอย่างน้องมันละวะ จะได้ไม่ต้องทิ้ง เสียดายนะเนี่ย ให้ใครกินไป ก็กลัวเขาท้องเสียอีก ไม่เอาไม่เอา ไม่ขายก็ไม่ขาย เก็บเก็บ